ກະໄນນີ້ ນີ້ ໂຕບັກໃຫຍ່ເລີຍ. ໝຸນເຄິ່ງໜຶ່ງເລີຍ. <laughs> ໂຕແລກແຮງໝານ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບທຸກຄົນເອີຍ ໝູ່ໜຶ່ງກໍໄດ້. ມາເຈີກະໄນກ່ອນ ໝໍ້ທຸກຄົນເອີຍ ຕ້ອງມີກິນເລີຍ.
ນັ່ງກິນເຂົ້າຍັງເຫັນຢູ່ໝູເລີຍ <laughs> ເຫັນໝູຢູ່ເรีຍກແຕ່.
ເອົາ ທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆນະ. ຕອນເຊົ້ານີ້ຄືເກົ່າທຸກຄົນເອີຍ ຢູ່ປ່າຢູ່ ເປັນມື້ທີສາມແລ້ວມື້ນີ້ ຂອງການຢູ່ປ່າຫາຢູ່ຫາກິນຂອງພວກເຮົານີ້ແຫຼະ ກັບທີມງານສອງຄົນ. ແຕ່ຕອນນີ້ພານເກດເພິ່ນໄປແລ້ວ ໄປທາງໜອງຄານ້ອຍ. ເຮົາສອນໄປທາງເດີ ສອນມານີ້
ເຮົາຊິຂ້າມໄປ
ຂ້າມໄປກິນເຂົ້າກັບບ່າວບໍ່?
ໄປເຂົ້າບ່າວເທົ່ານັ້ນລະ.
ເພິ່ນຄວາມໄປພຸ້ນລະ ຫ້ວຍໃຫຍ່ ໄປຊື່ດັດຊາດພຸ້ນລະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າມັນຊິຮອດຫຼືບໍ່? ເຮົາໄປບໍ່ໄກມື້ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ໄປໄກນັ້ນຝົນຫ້ຳ ເພາະວ່າຝົນຫ້ຳຕະຫຼອດເດ້. ໄປຫາເວນໝູນ້ອຍ ບ່າວຄຳສອນເພິ່ນພໍເມື່ອວານນີ້ ແຖວນີ້ແຫຼະ ໝູພັນເກດເພິ່ນພໍເມື່ອວານນີ້ແຫຼະ ແຕ່ມັນຄວາມມາພັນນີ້ແລ້ວ ກັບເພິ່ນເຫັນເພິ່ນແນ່ ເຫັນພາຍຸກົນໄມ້ອອກກາງເວັນເພິ່ນວ່າ ເຫັນໂກດມັນ ໄປຫາດ່ານລອງເບິ່ງ ວ່າຊິໄປຄືນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ຝົນຕົກເມື່ອຄືນຊອດແຈ້ງ ຫາກະເຊົ້າມື້ຕອນ 4 ໂມງນີ້ ຝົນນະຕົກລິນເລີຍ ໄປເລືອກກັບຝົນໄດ໋. ມື້ນີ້ກໍເບິ່ງຄ້າຍໆຈະຕົກອີກຝົນນະ ມືດເຕັມທ້ອງຟ້າເລີຍ. ມື້ນີ້ນີ້ ພີ່ເລີກໍເກັບເອົາລະແຕ້ມມື້ນີ້ນະ ເນີນະ ເພາະວ່າເຮົາຊິກັບບ້ານມື້ນີ້ ມານີ້ມານກໍຖ້າເບິ່ງມື້ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ມື້ສຸດທ້າຍເດ້ຂອງການຢູ່ປ່າເຮົາມື້ນີ້ນະ. ວ່າຈະຢູ່ສາມຄືນກໍ ໂອ້ ບໍ່ໄຫວ. ແມ່ພູຜາເພິ່ນໄປລ້ຽງງົວກັບນ້ອງພູຜາເພິ່ນກັບເພິ່ນທ້ອງໃຫຍ່ນະ ມັນຍາກຍາມຝົນນີ້ທຸກຄົນ. ເມືອເອົາງົວເຂົ້າບ້ານກ່ອນ ຍັງມາຢູ່ຫຼາຍຄືນ ເພິ່ນເຮົາຢູ່ບ້ານກ່ອນ ຢູ່ໄຮ່ພັດທ້ອງໃຫຍ່ ພັດເຈັບທ້ອງເຈັບໄສ້ ພັດມີຄົນເບິ່ງ ສອງແມ່ລູກໜຶ່ງ. ມື້ນີ້ນະຈະເອົາງົວເຂົ້າບ້ານ ໃຫ້ເພິ່ນໄປລ້ຽງແຕ່ບ້ານພຸ້ນ ຢູ່ໄຮ່ນະມັນໄກຄົນ. ເອົ້າ ອອກໄປກ່ອນ ແລ້ວເລີ່ມມານີ້ມັນກະຕິດຕາມໄປນຳດຽວນີ້ແຫຼະ.
ຝົນມາອີກແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ອອກມາແນວເດ ເລື່ອງຝົນຕົກອີກແລ້ວ ແຕ່ລະພໍເນີຢູ່ ຝົນບັດມາມານຝົນກ່ອນດີແລ້ວ ແລ້ວເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ເພື່ອກໍຝົນ เขาเอาอีพออยู่บ่ดิ มากระบอกเสนี่หมูย่ำกินมาเลย เอา ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วทุกคนเลย ออกมาตะดงนี่ตอนนี้มาลีนี่ก่อนเอ็ดบอลข้างฝนนี่ ฝนตกแห้งเลย อุกกำลังมาเลยนะ ใครมีเฮ็ดปัดนี้เหมือนซุนต่อไปนี่ ถ้าฝนเศร้าก็ยังไป หาอยู่หากินต่ออีก โอ้ยยังบ่มานไปเลยมานแต่ฝนนี่รอนะ ดึกกิโลแล้ว มานแท้มานวา ล่างห้อง ฝนก็ตกไปฝ้ายแล้วทุกคนมีมาห้อนเฮาจำกันนะ เดี๋ยวไปยิงกันไหนก่อนมันห้องอยู่นี่กันไหนนะ แป๊ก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 อยู่ ถืออยู่ทุกคน ว่าไกลก็ถือโอ้ถือเฉย กันไหนนี่ นี่ตัวใหญ่เลย หมุนครึ่งหนึ่งเลย <laughs> ตัวแรกแหกมานครับหมุนคักกะลีนี่ อ่ะอันนี้ก็มัน แต่แรกแหกมาน โต้ทุกคนเลยข้าวดีเท่านั้นโลดมาโลด ຍິງກັນได้แล้วก็ <laughs> ฝนก็ตกลงมา ไปชนมันเก่าก่อน ฝนจะตกก็ยังไปทุกคน <laughs> หากินที่มันยากนี่นะ อ๋อตก ป่าแตงหมดเท่านี้นะแตงพอดีปูเลย เต็มไปหมดเลย ป่าแตงทั้งหมด ผู้ ฝนก็แห้งมาแห้งมา มันแตงฮะ ห้ามหมดเอิญ มีแต่ป้าแต่งกิ่งคนนี้นะแต่งอื่นนี่มีเลย เป็นลายนะทุกคนแต่มันน้อยแก่มันน้อยอ่อนมีควายกินแน่ ควายกินมักหลาย ไปหวังว่ามันหยุดเลยทุกคนมันนี่ผลนะ สาวคักแล้วนี่ยาหยาดเลย ขันยากยากแต่ผู้บ่ยังสดสดอยู่ทั้งผู้ ขันห้ามมีห้ามกับแก้วมาบอดเลย บรอดเป๊ะมาเลยนี่ก็ได้ ออกมานี่เนาะเดี๋ยวผลกระจาดเม็ดลงมาอีกแล้ว ลูกก็ผลเดียวนี่ มันสิพิยาตกเลยบ่ มานี่เจอเห็ดโปกทุกคนเลยเห็ดตาบ ตก ดอกกำลังงามเลยตั้งพ้นตะดินก็มี โอ้หลายจุ่มอยู่ หลายเติบได้เห็ดนี่ กำลังพ้นดินอยู่ก็มีทุกคนนี่ นี่ เอาเลยนี่ เห็ดนี่ เห็ดตาบอะไรตับกระโดดจะกีตาบไปเลย หมดกินก็มี นี่นะคนถือมันเปื่อยไหวเห็ดนี่ ยากขนาด เพิ่นมีมดช้ำ นี่ เริ่มโม่แล้วเห็ดไปเลยกะฝนตกลิ้นละ มันยังมืนนี่เห็ดจะเห็ดตาไปเลยดอกขาวงามเลย จะดอกยาวทุกคนเนี่ยตีนยาว ดอกน้อยอ๋อชุกก้อนนี่ว่าดอกใหญ่ ตีนใหญ่เห็ดนะ นี่ผลดอกน้อยๆตีนมันก็ยาวนึง โอ้จุ่มนะประมาณอยู่5จุ่ม6จุ่มนี่แหละ มันมาแกงเช็ดกันใน ก็ได้เฮาก็ได้เลย ตัวเป็นกระจูมก็มีอยู่นี่ก็ หมูนี่ก็ได้ ปิดมันนี่ก็เปื่อยแล้วนี่ฝนห่ำกระดอนี่ เห็ดนี่ นี่ โอ้ยมืดแล้ว มืดฝนเลย <laughs> เนี่ยมันค้ำแต่ก็มืดฝน โอ้ตัวนี้กระจูมใหญ่ยาว นี่ ถ้าละพ้นหมดวิจักเห็ดนี่ นั่นเป็นกระจูมเชอะแข็งเห็ดนี่ นี่นะ นี่ก็ ได้หลายเติบทุกคนเลยหมู่หนึงก็ได้ เฮ็ดเพิ่นก็เก็บเอานะมื้อนี้นะ เรื่องกินได้นะเก็บรถ ฝนตกมื้อนี้ เลอะของกินบ่ได้ กำลังบาดงามเลย เห็นละโงกอยู่ด่านยังว่าอ้ออีกจักทุกคนเลย มีได้อ้อด่านลองเบิ่ง ฝนตกลิ้นอันนี้นะ อ้อแล้วยามนี้นะ เฮ็ดนะ ได้หลายเติบ ไปเลาะไปแล้วบัดนี้เลาะเกี่ยวมือที่พัก มานี้เอายอดผักก่อนทุกคน ผักที่ค่อยปลูกแหละ มือ ลุกับ กระไน แตะยอดหลายแล้วเฮาเด็ดแห้งเด็ดแห้งแตะยอด ผักอันนี้ โถกระลามเพ้อคักละ โถนะ ยอดผักก็มีแต่ยอดใหญ่แล้วบัดนี้ แห้งเตะแห้งใหญ่แล้ว แห้งเด็ดแห้งใหญ่จ้ะดอก หลายเลยชิกะยะอยู่เลยผู้ ลามสุทีบเลย มาพักกระลามคนสูงเลย พ่อนะ ได้หลายเติบ แต่ก็ยังหลายอยู่นะ แต่ก็ปลาน้อยๆมา <laughs> เต็มมาเลยวันนี้นะมันล่ำเคอหลายแล้ว ถูกล่ำเคอคักละนั่งแต่ ปุ๊ถ้าได้กินยังแต่แตงทุกคนเลย แต่แตงป้านั่งน่ะควายกินมาเลยกับมัสลีนะยังเหลือแต่สองจุดยังอยู่แตงกวาทั้งหมดค่อยปูนะ อ่ะเลิกกันรอบมือบ่อนก่อนก็ท้าเบิ่งทางทีมงานเจ้าสิมาเลยบ่เฮานี่ถือว่าได้แต่กันในตัวนึงกับยอดผักนี่แหละ แต่ขาได้ก็มีแต่ผลก็ผล ก่อนมาบอกกะมาฮอดดามประจันนี่ ล้างหิตาบก่อน ล้างกลางหนองสบาย หมดแล้วผลบัดนี้อย่าตกเลย ล้างแล้วบัดนี้ เด้ขาวงามคักนะบัดนี้ <laughs> เนาะมือที่พักเลย น้ำนี่ก็ถือว่าดินนี่อิ่มโตแล้วน้ำนะ น้ำอยู่หนองนี่อ่างแล้ว โอ้ทางทีมงานได้มาจากคนอยู่ทุกคนเอ้ย มาเฮามาก่อนหมู่แล้วก็ นกกระเชว โอ้ผมชูงหนึ่ง ฮอดบอลฮอดเปิดแล้วก็ นึ่งเข้าทุกคน นึ่งเข้าท่าทีมงาน เขาเจ้าท่านมาอยู่ดิ เข้าก็หลายเติบ นี่ก็ในที่เราได้ เมื่อเช้านี่จนเป๊ะมันทุกคนก็ในก็ได้ <laughs> ฝนตกเด้ โอ้ก็เล่นโฮง ไกลๆแคมบอลนี่เลยก็เล่นเนี่ย นกคอทุกคน ไกลๆครับ ข้าวก็น่าจะสุกละเดี๋ยวช่วยก่อน ข้าวก็ถือว่าสายแล้วนะ คือแต่ทีมงานของทารามา ผ่านเกตกับผ่านสอนมาทารามาอยู่ แต่ถ้าเขาเจ้ามาแล้วยังให้อยู่กินข้าวกินน้ำกะ พากันเมื่อบ้านไหมนะ เดี๋ยวรอบหน้าว่าเดี๋ยวไม่ทุกคนเลยรอบนี้มีมาไปเลยคนเก็บไปก็มาแล้วเอาบักไปเลยบักชโรบักชโรบ่ อ๋อตะ มานป่าเพิ่นก็ได้ ยิงเอาบ่
อ่ะ ยิงมีเฮาป่าเก่งนะ
มีเห่า
อ่ะน่า
ลึกเลยเนาะ
ถือเก็ตหน่อยเดียวนึง
หังกันจะยิงหมู ยิงปลายังมีเห่าล่ะ
มีเฮาอ่ะ
ตั้งแต่ว่าคำสอนธรรมา ขอกระต้มมันคอยเอิ้นนะ พี่น้องไทยจะเอิ้นปลาเด้อ แต่บางคอยเอิ้นปลาคอกระต้มนี่ ตัวเลยสีลายๆนี่
ยิงมันแตกปะโกนี่ก็
เจ้าหมูไง
หวานหวานหมูใหญ่มึงอ่ะ
เห็นหมูโย้ย
ไปพันเลยก็บน
มาเด้เนาะ เอาก็มาเลย ปะกะกันในได้กินมั้ยนะปลาอีบ่กินปลาอีบ่
กินต้มปลาเนี่ย
ต้มปลาบ่แกงเห็ดตาบได้นี่สิได้
อ่า
แกงเห็ดเจอกันในยอนโบ โอ้ยเนาะได้กินครึ่งโลดมาตัวใหญ่แล้วมื้อนี้
ง่ายเลยละ
ปลาเล่นตัวน้อย
ถือว่าหมอนี่หมูน้อยจะบ่เตะดังก็ดอ
พอบ่หมูกะ พอบ่หมูนะ
สนใจบรรลุซื้อไม้อยู่ เอาเท้าสบาย
โอ้โห ตัวพิลึกเลยเนาะ ไอ้กินละ
มือเท่านั้นละเฮากะ
เลย ต้มชุกละปลานะ
เมื่อ
ต้มชุกละ โอ้กินมันนี่กะเฮ็ดตาเบี้ยทุกคน กับยอดผัก แกงเชื่อกันในเนี่ย ต้มปลาพอเกตเพิ่น เอาทางที่มากถือว่ามาครบหมดทุกคนมากันให้กินก่อน แกงเฮ็ดคือว่าแหละ เฮ็ดเชื่อกันในนี่นะ
ทางแล้วที่ตามนะ
แล้วนะก็นั่นคือแกงมันตกแล้วบ่
ยังไม่ได้เลย
เชื่อกันในก่อน ให้มันเปื่อยเชื่อกัน จะเฮ็ดมันก่อน
โอ้เห็ดตาบปลาขาวเรา ลดแล้วลดแล้วลดแล้วหันหันหัน
โอ้แก่งจางเลย
จางแท้เชื่อย่อบ่กับจางอ่ะ มาเจอกันไหนก่อน
อามาเจ๊เนี่ยวง
โอ้ เห็นหม้อ
อ่ะเอามาโบบย่อโบบลงไปมีเฮิงทุกคนเลยน่าจะชุกละมีเฮิงได้ย่อโบบได้ ชิมก่อน มันไปเลยนี่ จางหรือเค็มจะย่อโบบแต่ก็จะจางเลย ย่อโบบมันก็จางพอแล้วละ จะไปได้เลยแล้ว
ลา
หม้อทุกคนเลยต้องมีกินเลย เอามาไหมพี่น้องอาหารมื้อนี้กันมีผู้หลายต้มปลาแล้วก็แตง แกงโล่มได้ เห็นแกงทอดแกงเห็ดตามแกงโล่มนี่นี่ ยอดผักแน่ข้างในแน่ นี่ มาเด้อ แกงฮ้อนๆคักอะไร
หนึ่งในตามมันแสบเลย
หนึ่งในชม
เป็นหนึ่ง
แซ่บ คันกระเทียมคันเกือบโน่เจอแซ่บเลย
ร้อยเลย ตับ
เด้แดดนอเด้
นั่งกินข้าวยังเห็นอยู่หมูเลย <laughs> เห็นหมูอยู่เรียกแต่
หมูสามตัวกัน
อ๋อ
เอาแล้ว
บาดตาบาดใจอยู่อะตัดติดตาอยู่
โนตาอยู่
มันยิงเฮงเต็กละเห็น
ยิงเห็นเต็กนะก็หันยิงแต่
ยิงเห็นมันลบนี่จักลุยกลุยนี่มีได้นี่ก้อยมันแรงเก็บมาพันพร้อม มากับน้องเต็งแล้วสิได้ตรงแห้งใหญ่นึงเลย ลุยกลุยอย่างนี้ตัวหน้าหันขาดใดเลย
ออกได้เลยเนาะ
อ้าวพ่อทุกคนเลย จงให้ทีมงาน
ชิได้มันกินได้หมด
อันหมดเลย จงกับเพื่อ
โทษแล้วกัน
ก้าวว่าจงมันกินอยู่โตอันนี้บนมือละ
มาลายยัง
คือได้ไกลห้องบ้าน
ซีนหมูป่าได้นี่
กิน
เอาพากันกินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลย กาตะเว้น บ่ายพอดีคือ13 โมงนะกินข้าวยา เอาคลิปนี้ก็มีผู้หลายพากันเก็บเครื่องเก็บของเดินทางมือป้า FC แล้วมีนะ เอาจะได้ขอจบลงวันนี้เลยผมพบเจอ FC ที่เข้ามาติดตามและการรับชมคลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนพอได้ไหม